สวัสดีค่ะคอหนังทุกท่าน ใครกำลังหาหนังลุ้นระทึกแอคชั่นสนุกสนุก วันนี้ลำยองเอาหนังสนุกมากอีกเรื่องนึงมานำเสนอกันค่ะ และนี่ก็คือหนังเกาหลีที่ทำออกมาได้เนื้อหาเข้มข้นมาก เราไปสปอยหนังระห่ำล่า สามสิบหก ชั่วโมงกันเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของแบ็คยอฮุนทหารรับจ้างที่เพิ่งกลับมาเกาหลี เพื่อหวังจะใช้ชีวิตอยู่กับน้องชายอย่างสงบ แต่แล้วกลับต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรม และถูกไล่ล่าจากคนร้าย แบ็คยอฮุนได้มาเจอกับลีแทจุนที่เป็นแพทย์ที่รักษาอาการบาดเจ็บของเขา แต่แล้วภรรยาที่ท้องแก่ของลีแทจุนถูกลักพาตัวไป โดยมีเงื่อนไขให้นำตัวยอฮุนไปแลกกับตัวภรรยาของนายแพทย์ เรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นจนทำให้รู้ตัวคนร้าย ว่าคนที่ทำเรื่องราวทั้งหมดคือสารวัตรซงและพรรคพวก ที่รับสินบนและทำเลวสารพัด สารวัตรซงฆ่าน้องชายของยอฮุน และจับตัวภรรยาของลีแทจุนไป จนทำให้ยอฮุนต้องออกตามล่าตัวสารวัตรซง ลีแทจุนทำทุกวิถีทางที่ช่วยภรรยาของเขา เขาจะช่วยภรรยาได้ไหม ไปลุ้นกันกับเรื่องระห่ำล่า สามสิบหก ชั่วโมงค่ะ ใครที่ชอบหนังลุ้นระทึกแอคชั่นพลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStory ด้วย ขอบคุณมากค่ะ